นี่นะครับ มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ มายืมตังค์เขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มึงกินดีอยู่ดีนะครับ สบายนะครับ มาดูนี่มึงดูนะ กูทำงานนี่
นี่ ดูนะ กูสบายตรงไหนเนี่ย เนี่ย
นี่ มึงดู กูสบายตรงไหนเนี่ย เห็นไหมเนี่ย กูสบายตรงไหน นี่เพื่อนกูแนะนำนะ เนี่ยวิ่งงานเสริมอย่างกูเนี่ย ยังไงก็มีกินมีใช้ จริงๆกูก็เคยยืมตังเขานะ แต่กูกลับมาคิดน่ะ กูไปยืมตังเขาอะ คนที่เขาถูกยืมอะ เขาก็คิดเหมือนกูตอนนี้แหละ มีครอบครัวมีภาระต้องดูแล กูก็มีพ่อต้องดูแลมีครอบครัวต้องดูแล กูต้องถีบตัวกูเองเนี่ยแหละ ลองคิดใหม่นะพวก จริงๆอ่ะกูแทนที่กูอ่ะจะนอนพักผ่อนนะ เพราะเดี๋ยว 5 โมงเย็นกูก็ต้องทำงานประจำ แต่กูก็ต้องมาวิ่งเสริมเนี่ย เห็นไหม